สวัสดีครับ ผมนายแพทย์กิติพันธ์ เลิศเกษม การตรวจประเมินเนี่ยของเส้นฟอกไตนี่สำคัญมาก ผมเปรียบเหมือนรถครับ ท่านซื้อรถจากโชว์รูมมาปั๊บเป็นรถใหม่ เหมือนออกจากหมอทำเส้นเนี่ยครับ เส้นดีฟู่ดีใช้ได้ แต่แน่ท่านใช้ไปนานๆนะครับ ท่านไม่เติมน้ำมันเครื่องเลย ท่านไม่เคยเติมลมยางเลยนะ ไม่เคยไปหา ไม่เคยไปหาช่างให้เขาเช็คดูซิว่าเป็นยังไงบ้าง เส้นก็อยู่ได้ไม่นาน รถคันนั้นก็พังได้ ไม่ว่าจะเป็นรถราคาแพงไงก็ตาม ดังนั้นการตรวจตาอย่างต่อเนื่องเนี่ยสำคัญมาก แล้วถามว่าการตรวจนี้ช่วยอะไรฮะ สิ่งที่ช่วยมากที่สุดก็คือ การกลัวเรื่องเกี่ยวกับเส้นตีบตันนะครับ ถ้าเส้นตีบเนี่ยฮะ เส้นจะเริ่มตีบนะฮะ เราก็อาจจะมีอาการอย่างที่ผมเคยกล่าวตอนแล้ว เลือดก็จะพุ่งเอยนะครับ ก่อนเส้นเส้นตีบตันแล้วเกิดปัญหาเลย เส้นตันครับ ถ้าเส้นตันนี่เลือดไม่เข้า ท่านไปฟอกไตไม่ได้ นั่นก็เรียกว่าเส้นชีวิตของท่านเนี่ยก็ไม่สามารถใช้ได้ อันนี้สิ่งที่เรากลัวที่สุดเลยนะฮะ ก่อนเส้นตันเนี่ยจะตีบก่อนฮะนะครับ จะตีบก่อน ดังนั้นเนี่ยเราพอจะรู้ฮะสัญญาณเตือนภัยได้ว่าเออมีปัญหานี้แล้วนะครับ การดูได้ยังไงล่ะครับว่าเส้นดีไม่ดี หนึ่งนะฮะ ดูนะท่านดู ดูเส้นของท่านนะครับ อย่างที่ผมบอกดูเลือดออกหยุดยากเงี้ยนะฮะ แทงเข็มเอาเลือดออกเลือดพุ่งนะฮะ อันนี้สองคลำฮะ เส้นยังมีลักษณะของเขาเรียกว่าเหมือนกับ ยังมีคลื่นคลื่นหรือเขาเรียกฟู่ฟู่อยู่ไหม ถ้าฟู่ลดลงหรือฟู่ไม่ได้ยินนี่โอนี่แปลว่าเส้นดับแล้วหรือเปล่านะ อีกอย่างหนึ่งท่านอาจจะฟังนะ ถ้าเป็นหมอนี่เขาจะใช้หูฟังมาฟัง แต่ท่านอาจจะเอามือไปวางไว้ที่หูไปแนบที่บริเวณเส้น เราก็ได้ยินนะเสียงฟืดฟืดฟืด ถ้าไม่ได้ยินสิ่งเหล่านี้รีบติดต่อแพทย์ครับ ทำไมครับ ถ้าท่านติดต่อเร็ว ท่านอาจจะได้ซ่อมและใช้ได้ทันทีในวันต่อมานะ สมมติท่านฟอกจันทร์พุธศุกร์ ท่านรู้ว่าท่านเส้นท่านตัน วันอังคารซ่อม วันพุธใช้ต่อได้เลย อันนี้ดีที่สุดเลยครับ นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราติดต่อได้เร็ว สิ่งที่เกิดขึ้น ก็เนื่องจากของเสียก็ยังไม่ข้างมาก ดังนั้นท่านไม่ต้องถูกแทงเส้นที่คอ ตรงข้าม ถ้าท่านปล่อยตันและท่านก็ไม่ดูแล ไม่ไปพบรีบพบแพทย์ หนึ่งนะฮะ ท่านต้องเสียค่าใช้จ่าย หนึ่ง แทงเส้นที่คอนะฮะ อันที่สอง เส้นที่คออย่างที่ผมบอกอาจจะเกิดทำให้หลอดเลือดในอกตีบตัน ใช้งานได้ยากครับ ข้อที่สอง ถ้าท่านทิ้งไว้นานของเสียท่านก็คั่งครับ อันนี้ลำบากมากฮะ หมอผ่าตัดจะแก้ก็แก้ลำบากเพราะของเสียคั่งนะ ก็อาจจะต้องให้ท่านแทงเส้นที่คอดี ดังนั้นเนี่ยเมื่อไหร่ก็ตามเส้นมีปัญหานะฮะ ดูแล้วเนี่ยไม่เต่งเหมือนเมื่อก่อน คลำเนี่ยปรากฏไม่มีฟู่ ฟังไม่มีเสียงเลยนะครับ และบางครั้งนะฮะเส้นเนี่ยจากนิ่มๆนะฮะกลายเป็นแข็งแปลว่ามีลิ่มเลือดอยู่ หรือพยาบาลตอนฟอกไตครั้งหลังสุด ดูดด้วยเลือดดำ อันนี้เนี่ยแปลว่ามีลิ่มเลือดแล้ว รีบพบแพทย์โดยด่วนฮะ โดยเฉพาะแพทย์ที่ทำเส้นฟอกไต ไม่เช่นนั้นเราอาจจะสายเกินการนะครับ ดังนั้นนะครับ เมื่อเจอปัญหาดังกล่าวเนี่ยรีบพบแพทย์ครับ สวัสดีครับ